realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วบนพื้นฐาน Android 16 ซึ่งมาพร้อมกับการอัปเดตครั้งใหญ่ที่คุ้มค่ากับการรอคอย ฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นดีไซน์ UI ที่เปลี่ยนไปทั้งหมด โดยเฉพาะ Light Glass Design ที่จะนำเสนอความโปร่งใสความลึก และความลื่นไหลในรูปแบบ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกระจกพร้อมทั้งสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดียิ่งขึ้น ทั้งในแง่ของการตกแต่งการใช้งานและความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อกับระบบของ Apple ด้วย Light Glass Design เป็นการปรับโฉมหน้าตา UI ใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะมีความโปร่งใสคล้ายกระจก และมาพร้อมกับการแสดงผลที่เรียบง่าย แต่ทันสมัยทำให้ทุกการใช้งานดูกลมกลืน และลื่นไหลมากขึ้น ซึ่งยังมีฟีเจอร์พิเศษ เช่นไอคอน Ice Cube ที่มีลักษณะคล้ายลูกเต๋าน้ำแข็ง Control Center แบบ Misty Glass ที่มีความเป็นกระจกเข้ามาผสมผสาน และ Breathing Dog ที่จะทำให้หน้าจอดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เรื่องของการปรับแต่งนั้นก็ไม่แพ้กัน realme UI เจ็ดจุดศูนย์ มาพร้อมกับ Flux Theme สองจุดศูนย์ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งหน้าจอล็อกได้มากกว่าที่เคยเช่นการใส่นาฬิกาขนาดใหญ่ การปรับแต่งแอนิเมชันการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือ การใช้ Live Photo หรือวิดีโอเป็น Wallpaper และมีไอคอน Flux Desktop ที่สามารถปรับขนาดได้ตามความต้องการนอกจากนี้ยังมี Flux Engine ที่ช่วยปรับประสิทธิภาพการใช้งานระบบเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทำให้แอปพลิเคชันเลื่อนได้ลื่นไหลมากขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการทำงานประจำวัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานมีประสิทธิภาพสูงสุดและไม่สะดุดเลย ฟีเจอร์ เอ ไอ ใน realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ก็มีทั้ง เอ ไอ Notify Brief ที่จะช่วยให้ผู้ใช้ได้รับการแจ้งเตือน ที่ไม่เร่งด่วน และการสรุปข้อมูลที่จำเป็นในช่วงเช้า และเย็นนอกจากนี้ยังสามารถกำหนดเวลาอัปเดตต่างๆ และช่วยจัดการเวลาของผู้ใช้งานได้ดีขึ้นอีกด้วยรวมถึง เอ ไอ Framing Master ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยแนะนำในการจัดองค์ประกอบภาพสำหรับการถ่ายรูปให้ สวยงามและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ที่สำคัญ realme UI เจ็ดจุดศูนย์ ยังรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์จาก Apple ไม่ว่าจะเป็นการส่งไฟล์ไปยัง iPhone ได้อย่างไร้รอยต่อหรือการเชื่อมต่อกับ Apple Watch เพื่อให้สามารถซิงค์ข้อมูลสุขภาพได้ง่ายๆ สำหรับการใช้งานจริง realme UI เจ็ดจุดศูนย์ จะเริ่มจากการอัปเดต ในรุ่นแรกคือ realme GT 8 Pro ส่วนรุ่นก่อนหน้านี้ จะได้รับการอัปเดตตามมาในภายหลัง โดยการเปิดตัวการทดสอบ Open Beta จะเริ่มในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ใครที่รอคอยอัปเดตนี้อยู่เตรียมตัวรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนกันได้เลย